สวัสดีครับ Alahdin คงเรืองไทยช่วยไทยนะครับ วันนี้อยู่ที่กำแพงเพชรนะครับ ปั่นจักรยาน ร่วมรับบริจาค เงินสมทบทุนเพื่อการกุศลนะครับ ให้กับโรงพยาบาลจังหวัดเชียงใหม่นะครับอำเภอ อะไรอ่ะตรงนี้ วัฒนานครอะไรอำเภออะไรนะ ลืมชื่อแล้วนี่ อำเภอ กัลยาณิวัฒน์ใช่กัลยาณิวัฒน์ นะครับโรงพยาบาล วัดจันทร์นะครับผมเห็นบอกว่า อยู่บนดอยเชียว ลำบากลำบากเขาบอกอย่างนั้นนะแต่ผมก็เลยไม่เคยรู้เลยว่าลำบากเป็นยังไงบ้างนะครับผม Alahdin คงเรืองนั้นนะมาจากจังหวัดภูเก็ตนะครับ สองท่านนะครับผมส่วนด้านหลังผมนั่นคือมิสเตอร์ขนุนนะครับผม คุณขนุนนะครับเป็นเด็กพิเศษนะหรือว่าเป็นเด็กสมาธิสั้นนะเด็กพิการนะครับผม วันนี้เราก็ปั่นจักรยานกันนะครับผมนี่ฮะ โอ้ยรถสิบล้อก็เยอะ นะ นี่ฮะเราก็ปั่นจักรยานกันนะฮะ นะครับผมเพื่อรับบริจาคเงินทุน ช่วยหา อุปกรณ์การแพทย์นะครับผม นะครับ โอเคนะฮะเราลาเพียงแค่นี้ก่อนแล้วครับผมเนื่องจากว่าอันตรายมากครับปั่นจักรยานนะครับผม Alahdin คงเรืองไทยช่วยไทยนะฮะเคียงข้างสังคมไทยนะครับผม สวัสดีครับ